สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ศูนย์รถบ้านนะคะมีรถเข้าใหม่คันหนึ่งค่ะเป็น Toyota Vios นะคะคันนี้เป็นปี 05 ค่ะตัว E ค่ะเครื่อง 1.5 VVTi นะคะเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเลยค่ะคันนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สค่ะ สีสันสวยงามนะคะเครื่องเดิมโรงงานเลยเกียร์ดีนะคะเข้านิ่มนะคะสีไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะแม็กหล่อนะคะยางดีค่ะภาษีไม่ขาดนะคะคุณลูกค้า ภาษีปี 68 เลยค่ะ สีรอบๆคันสวยงามมากนะคะคันนี้สีหลังคาก็ไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะมาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะคุณลูกค้า ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะคันนี้นะคะเครื่องดีเกียร์ดีค่ะช่วงล่างแน่นนะคะขับได้ปกติเลยค่ะขับทางไกลสบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลยค่ะคุณลูกค้า แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ขับได้ปกติค่ะคันนี้นะคะทางไกลขับได้สบายเลยนะคะ แม็กหล่อเลยค่ะคันนี้สีสันสวยงามเลยค่ะคุณลูกค้า สีหลังคาก็ไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะสีเงาวับเลยนะคะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะทั้ง4บานเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะน่านั่งมากนะคะภายในหอมมากนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะขับทางไกลสบายนะคะช่วงล่างไม่ดังนะคะเลี้ยวไม่ดัง ภาษีไม่ขาดนะคะให้ดูสีรอบๆคันกันนะคะคุณลูกค้า คันนี้สวยงามมากนะคะเป็นปี 05 นะคะตัว E มีดิสเบรก4ล้อด้วยนะคะคันนี้ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะคันนี้ สวยงามมากนะคะ สีรอบๆคันสวยงามนะคะสีเงาวับเลยนะคะเครื่องดีเกียร์ดีค่ะไม่เคยติดแก๊สนะคะ ขับทางไกลสบายนะคะคันนี้ เป็นเบาะหนังนะคะภายในห้องโดยสารยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ สีรอบๆคันสวยงามมากนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะเป็น Toyota Vios ปี 05 ตัว E นะคะดิสเบรก4ล้อเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะเดิมๆเลยไม่เคยติดแก๊สนะคะขับทางไกลสบายค่ะคันนี้ ห้องเครื่องก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ คานเดิมนะคะ เครื่องยังนิ่งอยู่เลยนะคะ เครื่องไม่มีสั่นเลยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ เดิมหมดเลยนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ คุณลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามกันได้ ทดลองขับได้นะคะ 0989767055 นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 89,000 ค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ